ไม่ควรเสียเวลาที่จะไปต่อล้อต่อเถียงจะไปรบราวาศอกกับใครทั้งหลายตัดทิ้งไปเลย เพราะอายุไขของเราจำกัดนัก คนที่อิจฉาริษยาเรา คนที่ ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือหลายๆสิ่งให้เรา ไม่พอใจให้เราเจ็บแค้น พึงระลึกไว้เถิดว่า ทุกสิ่งที่เราได้รับทุกสิ่งที่เราได้เจอทุกสิ่งที่เราต้องผจญ เราท่านทั้งหลายล้วนเคยทำไว้ ล้วนเคยได้กระทำไว้ทั้งนั้น พอจิตเข้าใจจุดนี้ อภัยทานจะเบิกบานออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจเลย ทำไมเจ้านี่มันงี่เง่ากับเรานักหนานะมันถึงได้ตามรังควานไม่จบไม่สิ้นอ๋อเราเคยงี่เง่ากับเขาก่อน แล้วเผลอๆเรางี่เง่ากว่านี้อีก นี่แค่เศษกรรมมันใช้กันมาหลายชาติแล้วถ้าทบต้นทบดอกรวมกันในชาติเดียว โอ้โห สมัยก่อนเราน่าจะหนักและหนักมาก มันให้อภัยกันได้เลย มันค่อยๆวางกันได้และไม่ใช่วิธีการหลอกตัวเอง ขอให้เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม พอเชื่อในธรรมะแล้วจะมีความเลื่อมใสว่าเราทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลแน่นอน สิ่งที่เราได้ประสบพบเจอรูปที่เราไม่ชอบเห็นแล้วเรา สะดุ้งเห็นแล้วเราเสียใจ เช่น รูปของสามีไปมีภรรยาน้อย รูปของลูก ตกเหวเสียชีวิต รูปของทรัพย์สินที่เรารักมาก แตกหักไป อารมณ์ใจใดๆที่เราเศร้าหมองสิ่งเหล่านั้นเป็นวิบาก เราเคยทำเหตุมาแล้ว และผลเขาก็มาสนองให้เราต้องพบเจอบุคคลนั้นเหตุการณ์นั้นประสบทุกข์เช่นนั้นๆเราเคยทำมา ยอมรับความจริง ยอมรับ ทีนี้จะมาเถียงว่าแม้เราระลึกชาติไม่ได้ จะไปเชื่อได้อย่างไรว่าจริงหรือปลอมรู้แต่ว่าจะราวีให้ถึงที่สุด ใครทำฉันมาฉันต้องแก้แค้นให้ยิ่งกว่า ทำผมเจ็บมันต้องเจ็บกว่า อุปมาว่า คนตาบอดแต่กำเนิด เราไปคุยกับเขา คุยกับคนตาบอดแต่กำเนิดว่า มีพระอาทิตย์ มีพระจันทร์ คนตาบอดนั้นก็เถียงอยู่นั่นน่ะ ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ เราไปคุยกับเขาว่า พระอาทิตย์ขึ้นเวลากลางวัน พระจันทร์ขึ้นเวลากลางคืน ยามกลางวันเป็นอย่างนี้ยามกลางคืนมีรายละเอียดเช่นนี้ คนตาบอดก็เถียงอยู่นั่นน่ะไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน นี่แหละ จิตของพวกเรายามมืดบอดมันเป็นอย่างนั้น คนตาบอดกับคนตาดีทะเลาะกันเถียงกันมันไม่จบไม่สิ้น ใจบอดกับใจสว่าง มันก็ต่างกันคล้ายๆกับคนตาบอด ตาดีนั่นแหละ